ขอ เชิญทุกท่าน ลามาร่วมกันลาฟังเทศน์กุศลนวิเศษนาพองภัยสา ขอเจริญพรญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายเสียงที่ท่านได้ฟังไปเป็นการเทศน์มหาชาติเวสสันดร ชาดก ทางวัดพุทธวิหารของเราได้ดำเนินการจัด งานประเพณีในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนกันยายน พศสองพัน ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สถานที่จัดงานนั้นคือ Partycentrum Noord หรือ สถานที่จัดงานในวันแม่แห่งชาติที่ผ่านมาแล้วฉะนั้นขอเรียนเชิญบรรดาท่านสาธุชน พร้อมเพรียงกันไปในวันนั้นถ้าสงสัยวันเวลาดังกล่าว ขอโทรมาที่เบอร์ของวัด ได้ขอเจริญพร